ต่อเจ๋งๆตัวไออ่ะเห็นปะมันยังคว่ำไปทางซ้ายหน่อยยังมาทางขวาหน่อยดีนั่นแหละ
โอเคไป
แจ๋ว
แหม
อ่ะโอเค
ใจดีนะรับต่ออ่ะ
แถมแถม แม่พ่อค้าคนนี้นี่ใช้ได้นะ
ใจดี
เออ
อ้าวพี่บั๊ก
ทำท่าลงหัวอยู่ หัวอยู่เด้หัวอยู่ดิบิด ดีนั่นแหละเจ๋งเลย ลง ดีแล้วเมื่อวานที่โปรให้ทำทำอะไร เมื่อวาน อ่ะ ไม่ได้บอกอะไรใช่ไหม
อืม
ดี อืม ลูกไฟดีมากเลยตอนนี้
สุดยอดเลย